ฉนวนรั้วไฟฟ้าล้อมวัวนะครับ สั่งมาจาก แอปแดงนะครับ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยอันนะครับ หนึ่งร้อยอันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ แต่ก่อนผมใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับใช้เป็นท่อ พี วี ซี เจาะรูแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้พันเชือกเอาเลยนะครับ นี่นะครับก็ตามที่มีนะครับ นี่ก็ได้หามาใช้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ขันเอากับเสาเลยนะครับ นี่ หมุนขันกับเสาเลยนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยอันร้อยหก ร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ